ไปบอกกับทุกคนได้ไหมว่าคุณมีรายได้เดือนละหลักแสนน่ะเนี่ยติดต่อกันสี่ห้าเดือนแล้วเนี่ยนี่ไงฮะตุ๊กถึงบอกว่าไม่ใช่ว่าวันนี้อยากสำเร็จท่านโอ้ทุกคนอยากสำเร็จค่ะแต่การลงมือทำ มันวันหนึ่งก็ไม่แนะนำใครไม่พูดกับใครนั่นแหละค่ะตุ๊กบอกได้เลยว่าถ้าใครที่ทำเหมือนกับเช้าชามเย็นชามทำมั่งไม่ทำมั่งตุ๊กบอกได้เลยนะคะดูอนาคตไม่ต้องไปดูหมอดูที่ไหนตุ๊กดูได้เลยแต่วันนี้ตัวตุ๊กเองเนี่ยกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะเมื่อวานนะคะตุ๊กส่งนะคะส่ง ข้อมูลของ Top Up to List ไปนะคะทุกท่านประมาณ สามสิบสี่สิบรายเห็นอะไรไหมคะวันนี้ตุ๊กไม่ได้อยู่นิ่งเลยแม้แต่วันนี้ตุ๊กจะสำเร็จแล้วตุ๊กก็ไม่อยู่นิ่งนะคะแล้วตุ๊กก็บอกคุณสุรักษ์ว่าวันนี้เมื่อวานส่งไปกี่คนคือต้องจี้เลยวันนี้ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องอยู่ใกล้ๆกับคนสำเร็จทุกท่านนั่นแหละค่ะตุ๊กถึงบอกว่าวันนี้ชั่วโมงนี้ไม่ต้องไปเสียเวลาที่อื่นเลยค่ะทุกท่าน Top Up to List เพราะอะไรรู้ไหมคะวันนี้ต่อให้อ่าวันนี้ถ้าสมมุติว่า ปีเราอยู่ได้ไหมคะแล้วชั่วโมงนี้ชั่วโมงที่เศรษฐกิจแย่ทุกคนบอกว่าถ้าจะกินอาหารเสริมเอาเงินไว้กินข้าวดีกว่าแต่ถ้าวันนี้ต่อให้วิกฤตอะไรก็แล้วแต่ วันนี้วิกฤตโควิดเดี๋ยวเราเราเลิกใช้โทรศัพท์ก่อนดีไหม ทุกคนทำไม่ได้ค่ะทุกท่านทุกอยากจะบอกทุกท่านเลยว่า ได้ต่อให้วิกฤตอะไรก็แล้วแต่ทุกคนก็จะเลิกใช้มันไม่ได้นะคะแล้ววันนี้ทุกท่านคะธุรกิจของเราในเมื่อชีวิตประจำวันเขาจ่ายค่าโทรศัพท์กันอยู่แล้วจ่ายกันปีหนึ่งห้าหกพันเจ็ดแปด เราของเราเนี่ยมีโปรดีๆที่ สองพันเก้าสิบ บาทจากที่เขาจ่ายปีหนึ่งห้าหกพันเจ็ดแปดพันหมื่นสองหมื่นมาจ่าย สองพันเก้าสิบ บาททุกท่านคะแทบจะไม่มีใครปฏิเสธเลยนะคะทุกท่านขอให้ทุกท่าน ที่เข้ามานะคะตั้งเป้าใหม่นะคะต่อให้วันนี้เราไม่ได้ออกจากบ้านนะคะ ในโทรศัพท์ของท่านนะคะมีไลน์ใครที่เรารู้จักมีไม่รู้กี่ร้อยคนท่านส่งไปเลยค่ะแล้วโทรศัพท์มีเบอร์กี่คนท่านโทรเลยค่ะโทรไปบอกเขาค่ะว่าวันนี้เรามีโปรดีๆนะคะยิ่งคนที่สำเร็จ ฉันอยู่กับบ้านฉันก็มีรายได้ เดือนหนึ่งห้าหมื่นเดือนหนึ่งแสนเดือนหนึ่งสองแสนวันนี้ตัวทุกเองทุกอย่าง รถกำลังจะโดนยึดแต่วันนี้ตุ๊กอดทนเห็นไหมคะตุ๊กเป็นม้าลำปางตุ๊กไม่สนใจใครจะบอกว่า Top Up to Rich เป็นยังไงตุ๊กไม่สนเหมือนที่โค้ชนุชบอกเห็นไหมคะวันนี้ตุ๊กไม่สนตุ๊กสนใจว่าวันนี้เป้าหมายฉันต้องสำเร็จและตุ๊กจะตั้งตั้งไว้เสมอว่าถ้า เท่านั้นตุ๊กจะหาวิธีทุกวิธีประสบความสำเร็จถ้าไม่ประสบความสำเร็จตุ๊กไม่เลิกนั่นนะคะตุ๊กบอกกับทุกท่านเลยว่าแล้วนับนะชั่วโมงนี้ทุกท่านก็เห็นอยู่นะคะทุกท่านที่เข้ามา ใหม่ๆเห็น หลงทางกับกับอย่างอื่นแล้วทุกท่านวันนี้ท่านประธานสร้างไว้ให้ทุกคนหมดแล้วนะคะทุกท่านถ้าทุกท่านอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากให้คนที่เรารักมีชีวิตที่ที่ดีขึ้นนะคะไม่ต้องไปเสียเวลาที่อื่นค่ะทุกท่านทุกท่านลองทำจริง คำว่า passive มีจริงที่ Top Up to Rich เท่านั้นเพราะทุกผ่านธุรกิจเครือ ข่าย ไม่มีจริงทุกท่านแต่ Top Up to Rich ทุกท่านวันรวยกันแบบยาวๆแบบยั่งยืนเลยค่ะวันนี้ตุ๊กตุ๊กบอกกับทุกท่านเลยนะคะเมื่อก่อนนะคะต้องผวาว่าอุ้ยบริษัทไม่รู้มันจะปรับเปลี่ยนวันไหนบริษัทไม่รู้มันจะปิดวันไหนแต่วันนี้ทุกท่านคะว่าทุกท่านประสบความสำเร็จทุกท่านมองอนาคตยาวๆเลยค่ะตัวทุกเองเนี่ยทุกบอกได้เลยทุกลมหายใจเข้าออก Top Up to Rich แล้วตัวทุกเองฝากอนาคตนะคะแล้วฝากชีวิตที่ดีไว้กับ Top Up to Rich นะคะทุกท่าน แล้วทุกฝากแง่คิดไว้นะคะทุกท่านว่าวันนี้หลายท่านนะคะ ใช้เวลาหลาย นาทีนะคะเพื่อสู้นะคะแต่ตัดสินใจยอมแพ้แค่หนึ่งวินาทีเสียดายมากคนที่ ไม่เคยรู้จัก Top Up to Rich นะคะตุ๊กตุ๊กถือว่า ยังไม่เสียโอกาสเท่ากับคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยแล้วไม่ทำจริงกับมันแล้วไม่ลุยจริงกับมันแล้วตัดสินใจว่า Top Up to Rich ไม่โอเคแล้วยอมแพ้แล้วก็เลิกไป เวลา เวลาเนี่ยรู้สึกล่วงเลยมาค่อนข้างเยอะนะคะการผัดวันวันประกันพรุ่งนะคะคือโจรปล้นความสำเร็จของเรานะคะโจร ความ ทุกท่านมีชีวิตดีแน่ ขอบคุณค่ะขอคืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี